เร็วไป
ฮุลาฮุลา ฮุลาฮุลาในทะเลฮุลา อาฮอดงานบุญบ้านเฮาแล้ว ฮัชชา อ้าวมามามา มวนมวนมือนี่ อ่าอ่าอ่า อย่าเมาหลายเด้อซุ่มเนี่ย อ่า พวกน่ะ นี่แหละครับ
เออดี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 
วิถีบ้านเฮา ท่านขุนขจร เดี๋ยวผมอีกจักน้อยให้เขามวนจักน้อยผมสิก้าวเปิดงานก่อนอ้าวเฮ้ยเฮ้ยฮัชชา อ่า เมากันไรจะมาเฟียท่านขุนเด้อ ส้มสูเนี่ย เอาละ ทุกคนมือนี้ เอาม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 าสาวสาวไทยบ้านเฮา มือนี้ในฐานะกำนันแดงผู้ปกครองบ้านเมืองเฮา อยากสิกล่าวเปิดงานกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนในมือนี้นะครับ อ่าสวัสดีตัว นะ ประจำบ้านเป็นงานบุญประจำบ้าน น้องสิงห์ของเฮานะฮะมือนี้ได้รับเกียรติ ครับผม อ่าได้รับเกียรติ เป็นเกียรติมากครับขอเปิดงานครับ ดีใจดีใจทุกคนมวลซืนดีใจกันนะฮะเป็นมือดีมือเลยฮะ ผู้ใดเป็นคนจ้างวงดนตรีดีมากเหรอ ไทยหิดห้อยมันว่าเนี่ยผู้ใดเป็นคนจ้างมาเนี่ย บุญประจำปีบ้านเฮานะ ทัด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 อ๋อบ่มีวะ เป็นการรีแลกซ์ผู้นี้ เป็นการมวลซืนอ่ะมื้อนี้ได้รับเกียรติจากท่านขุนขจรเราเดินทางมาเปิดงานบ้านเฮาครับท่าน
อ่า อ่าสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม กางานบุญในมื้อนี้ก็ให้ทุกคน สนุกสนานกัน บุญเฮาบ้านบ้านเฮาปีนี้
ครับ
ก็ขอให้สุผู้ทุกคน มีความสุขความเจริญ
เย้
เอ้ยเฮ้ยนะแม่
ดีใจดีใจนะครับกะ
เออ
มวลซืนมือนี้มีหลายกิจกรรมหลากหลาย
เออ
เป็นประเพณีการตีมวยการละเล่นต่างๆมวยมากบ่ล่ะ ก่อนจะไปตีมวยต่างๆนั่นอยากจะประกาศผู้ใดเลี้ยงหมาอย่าไปให้เงี้ยวใส่กระทงเด้อ ไปลอยกระทงหมามันก็เหม็นใส่กระทงมาตัว กระทงมันลอยไปไทยบ้านอื่นเขาจิว่ากระทงบ้านเฮามันเหม็น
อืม
อย่าไปเหี่ยวใส่กระทงเด้อหมาเจ้าของไผมีหมาน่ะ
อ่าแล้วแล้วบุญบ้านเฮาปีนี้
ครับ
มีอหย่างแน่ล่ะ บอกมาสู่ฟังดูกำนันแดง
มันก็จะมีตีมวย
อ่า
การละเล่นแต่ตีมวยนี่หลักๆเลยบ้านเฮานี่
หลักๆเลย
ก็คือตีมวยแบบบ่มีกติกาแต่เอาเป็นกีฬาแพ้ชนะไปเลย
อ่าดีดีดี
เมียงูป่ะเมียงูบักเตะบักเตะหลานยายหลวงล่ะไปเที่ยวเมียงูล่ะ เออ ไปก็บักแก๊บล่ะ ดีบักออบหลานพ่อใหญ่นั่นมันบ่ไปกับเขา
ได้บัก บักแก๊บได้ยินข่าวว่าเมียมันเอาฝาถาดตีหัวมันตายแล้ว
ตายนั่นฟ้าทานแล้วแก๊บอ่ะ ที่หลานบ่ฟังความเมียน่ะ
อ่ามี มีมวยเหรอมีมีหยังอีก
มีอย่างอีกล่ะ
ตอนเขามานั่นคือเห็นเห็นบ้านผีสิงบ่
โอ้บ้านบ้านพี่สิงห์ไทยหมู่บ้านอ่ะ
โอ้มีบ้านผีสิงนำ อ่ะ
เริ่มละเฮาจิพากันอ่ะผู้ใดอยากตีมวยโชดท่านขุนขจรจะบาดู
อ่า
เอาไหมเฮา เอา โอ้ย ไอ้ เอาล่ะ
เอา
เข้าไปแทงไป
เอาไหม
เข้าไป ไอ้ไหมไอ้
ฟันศอก
ไอ้ไหมไอ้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 เอ
เอ้ย
อ เออ เอ
เออ
อ เออ เออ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 
เออ เออ
เอออย่าบังมือกอง
เออ เออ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 ตีทันคุณแล้วตี
เอา เออ